แล้วมีศพนอนอยู่นั้นด้วยแม่ปูเป้
ไหนโอ้ยน่ากลัว
โอ้บ้านนี้ของแจกเยอะเลย
บ้านนี้ก็น่ารักบ้านนี้จัดเยอะอยู่
ไม่รู้ว่าปิกาจูมา trick or treat หรือว่าเป็นเจ้าของบ้าน
เหมือนจะมา trick or treat แล้วเนี่ยเดินมาเอาขนมหรือเปล่าเนี่ย
มาเอาขนม อ๋อมาเอาขนม
ถ้าทางบ้านนู้นก็น่าสน
โหบ้านนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเฮ้ยบ้านนี้ งูของจริงส้มก็มีหน้าตา
จิ้มเลย
กล้วยก็มีหน้าตาโอ้โหผลประกอบการครับทุกท่านโอ้โห โอ้โหนี่มันบรรยากาศอะไรครับเนี่ยดูผีเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ชัดขนาดนี้ก็ต้องฮาโลวีนสิคะคุณพ่อ
แล้วผีลูกเราหายไปไหน
ผีลูกเราไปเดิน trick or treat แล้วเรียบร้อย นั่นไงขบวน trick or treat
หมู่บ้านนี้เล่นใหญ่มากตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านเพื่อนเฌอแตมนะครับมาเล่น trick or treat กันวันนี้เรามีภารกิจนะเฌอแตม
คะ
ใครได้ขนมเยอะกว่า คนนั้นชนะ
How much can we get? At least one because the others did not get yet. I got one.
หยิบคนละอันหยิบคนละอันเผื่อให้คนข้างหลังด้วยไป
อุ๊ยเขามีมือเขียวๆวางไว้ด้วยนะเขาเฝ้าขนมอยู่เนี่ย
นี่ก็เดินไปกินไปนะครับแวมไพร์แวมไพร์นี่ไม่กินเลือดแล้วนะครับกินไอติมนะครับ
บ้านนี้
วันนี้
แขวนผีเอาไว้ อุ๊ย
โอ้ยหมาผีหมาผี
ไม่ใช่หมาเขามาเล่น
ไม่ใช่
trick or treat
โอ้ยนี่เขาแต่งตัวมาจริงๆแล้วเป็นคน
จับได้ไหมอ่ะ
จริงๆแล้วเขาเป็นคน
จับได้ไหม จับได้น้องใจดี
นี่เขาแต่งตัวมานะตัวเนี้ยจริงๆเขาเป็นคนเขาแต่งตัวมาฮาโลวีน
ตาฟ้า อู้
ฮัสกี้นี่เขาบอกว่าเป็นหมา
ตลก
ตลก
ถอดได้
โห นี่ขบวนนี้เราลังอยู่ท้ายขบวนเลยนะบ้านนี้เป็นไงนี่แต่ละคนมีถุงนะครับมีถัง แล้วมีกระสอบกันมาขนขนมมากินเล่นหลายบ้านนะเนี่ย
เขาเล่นทั่วหมู่บ้านนี้แหละค่ะบ้านไหนจะจัดก็คือจัดเลย
อ้าวนี่เลี้ยวเข้ามาซอยบ้านเนย่าคนเล่นกันเยอะวันนี้มีอะไร
Not strawberry. Oh.
บ้านนี้มีช็อกโกจุ๊บ หยิบไปขนม หยิบไปเจมาได้ยัง เจมาหยิบอะไร
ได้
ใส่เข้าไป
Can you help me put this thing in there? Can you open it?
อ้าว ตอนนี้เดือดร้อนแล้วครับไอติมเลอะ
เกิดอะไรขึ้น
เพราะมันไม่มีมือค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนย่าถึงหน้าบ้านเนย่าพอดี
แล้วเนย่าบ้านเนย่าเนย่าจะเอาขนมไหมอะ
ขนม
ไม่
ไม่เอา บ้านเนย่า มีผู้ชมอุดหนาฝาข้างนะครับนี่อุ้ย
อุ้ย
บ้านนี้หลอน
บ้านนี้มีเสียงหลอนมาก
หลอนมากมีเสียงผีออกมา
อุ้ยน่ากลัวมาก
โห
อุ้ยขนมหมดน่ะขออันนี้ได้ไหมอ่ะอันนี้น่ารัก
ขนมหมด เอาไม่ได้ไม่ได้นี่ไงยังเหลือขนม ขนมหมด โอ้ยผีร้อง้ไห้
โอ น่ากลัวน่ากลัวร้องไห้เลยเลือดออกปากเลยเห็นไหมเนี่ย
บ้านนี้ครับน่ากลัวสุดๆครับ แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วโอ้โห ไม่กลัวผีกันเลยเหรอเนี่ย ไม่มีใครกลัวผีเลยอะแม่ปูเป้
บ้านนี้ป๊อปเลยบ้านนี้ popular
โอ้ดูนี่ถ่ายรูปกันเต็มเลยอะ
ฝีมือเราช่วยนะฝีมือเราช่วยบ้านนี้นะคะเราช่วยจัดบ้านค่ะ
ปรากฏว่าตอนเก็บนี่หน้ากากหาย
หน้ากากหายไม่ว่าขาผีหายนะ
เอาเด็กๆหาย
นู่นเด็กๆไปนู่นแล้ว
แต่บ้านนี้มีอะไรครับ โอ้
เอาเลยลูกเอาเลยยายยังไม่ได้แก่หมด
ขนม เทียบนี่ ได้อะไรไป นี่ได้ปีโป้ด้วย
โอ้ ถูกใจเฌอแตมเลย
ถูกใจของโปรดของปีที่แล้วยังกินไม่หมดเลยไม่ใช่เหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอถามหน่อย
หมดแล้ว
เฌอแตมเขาคันอย่าเกาแรงนะเกาแรงหัวหล่นเลยเนี่ย <laughs> มีรอยผ่าอยู่เนี่ยรอยตัดอยู่เนี่ย
คอนี้เอากาวแปะไว้
เนี่ยแม่สะกิดแรงๆเอาหัวหลุดปุ๊บปุ๊บเลยอ่ะ
โอ้บ้านนี้ warning เต็มเลยครับ
โอ้
แล้วใครจะกล้าหยิบขนม
โอ้ขนมน่ากินน่ะ
อุ้ยไส้กรอก
โอ้บ้านนี้มาได้เลย
เจ๋งมากเลยครับเป็นไส้กรอกครับไม่ใช่
ของเด็ก
ฟันเล็กนี่ เยี่ยมมากเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะหยิบได้เลยนะคะ เนย่าไม่
ฉีกมากเลย
ค่ะเดี๋ยว
นี่
เนย่าไหมลูก
เอาละครับแม่ปูเป้ได้ไส้กรอกมาเติมพลัง
ของโปรดเลยไส้กรอกกับมายองเนส
นี่ระยะทางไกลมากนะครับหมู่บ้านนี้ไม่ใช่เล็ก
ๆอุ้ยน่ารัก
นี่แต่งฮาโลวีนรถเข็น <laughs> อะไรครับ
โอ้โห
เอา ผีหิว
แม่โอ
แวมไพร์ที่เราเลิกกินเลือดกันหมดแล้ว
แวะไปซื้อนมชมพูกับไส้กรอกมา
เอาบ้านนี้เป็นไรครับ เอาหมดพอดี <laughs> เฌอแตมหยิบมาเป็นคนสุดท้ายบ้านนี้โหบ้านนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน มีแม่มดเฝ้านะ ขอแม่มดยังเฌอแตม ขอนะคะ ขอขนม โอ้ดู หยิบขอแล้วก็หยิบโอ้แม่มดก็กรีดร้อง มีลูกตาลอยอยู่นี้ด้วยครับแม่ปูเป้
ลูกตายักษ์ ถ้าทางบ้านนู้นก็น่าสนเห็นอะไรส้มๆอยู่เนี่ย
เราเจอแม่มดกับคนสวยเดินสวนมา เอาทำไมเดินกลับมาลูกฮะ ทำไมเดินสวนทางคนอื่นเขา เอาเสร็จแล้วเหรอ โอ้รวดเร็ว รวดเร็ว
บ้านนี้ก็น่ารักบ้านนี้จัดเยอะอยู่หยิบเอา
หยิบเอาอย่ามายุ่งออกไป
ไป
พวกเราไม่ต้อง trick or treat กันเลยเหรอเราเก็บกันอย่างเดียวเลยเหรอ ดูสิ โอ้บ้านนี้ของแจกเยอะเลยเด็กๆหยิบกันเพียบได้อะไรมาบ้างครับ
ไฮชิวแล้วก็กัมมี่
เยี่ยมไปหยิบมา โอ้ยังพอเหลือสมบัติให้เราเก็บนะเนี่ย นี่เก็บ เก็บ
I guess I'm gonna get corn.
เก็บ เก็บ เกือบไม่เหลือแล้ว เรามาเป็นแบบว่าล็อตสุดท้าย trick or treat นี่มันคืออะไรครับ
กิจกรรมที่เล่นกันในวันฮาโลวีน
เออ
ก็คือว่าเด็กอ่ะจะต้องมาแบบเคาะประตูบ้าน
เออ
แล้วก็บอก trick or treat ก็คือว่าจะให้ขนมฉันมาหรือว่าอยากโดนแกล้ง
เออ
อืมถ้า
ดูทุกบ้านนี่คือ ไม่มีใครอยากโดนแกล้ง
ใช่ คือถ้าเกิดไม่ให้ขนมจะโดนเด็กๆแกล้ง
เออ
ที่ทุกบ้านก็พร้อมใจกันให้ขนมเด็กๆนะคะ
เดินทางไกลเหมือนกันนะ ออกแรงออกกำลัง วิบ้านนี้
สีแดงจุก
ส้มก็มีหน้าตา
มา เลย
กล้วยก็มีหน้าตา
โอเค
อุ้ย
เออมีสองอันเลย
ได้อะไรอ่ะ
มีรูจุ่มอยู่ตรงนี้ด้วย
ให้แทนหน่อยอ่ะ
แล้วแต่ดวง
ให้โดนเลือกค่ะ
เอาเจาะ
เอาอันไหนจ๊ะ
ตึก ได้อะไรได้อะไร โอ้ คืออะไรอ่ะ
อะไรคะ
ของขวัญพิเศษนะคะ
อ๋อมีของขวัญพิเศษ เอ้ย พี่เขาไอเดียดี
กระโดนเลือดส้มค่ะเลือดส้มแล้ว
นี่ อ๋อ ได้ท็อฟฟี่
เดี๋ยวให้แทน
อ่ะ เหลือใคร
ให้แทนอ่ะ
เจมม่าเจาะ
เฮ้ so cute.
นี่ ได้ส้ม
Okay.
จึกจึก
What is it? Oh yay.
อ๋อ เก๋มากเลยครับ ตรงนี้บ้านนี้มีสายคาดอีกแล้วอะรู้สึกว่าปีนี้สายคาดแบบนี้
Morning มาแรงใช่
ฮิตนะเห็นหลายบ้าน บ้านนี้โอ้โหขนม นี่บ้านนี้อยู่ท้ายๆซอยไง
อืม
อาจจะมีภูตผีปีศาจเดินมาไม่ถึง <laughs> เราช่วยเก็บ <laughs> บ้านนี้เลยครับ
หยิบขนมหยิบขนม
โอ้โห เก๋ โอ้หยิบกันไป ไหนขอดูผลประกอบการหน่อยสิ เป็นไงบ้าง นี่ของเนย่า นี่ของเจมม่า นี่ของเฌอแตมโห สูสี สูสี โห welcome
อ๋อพิซซ่า
โอ้ ได้พิซซ่า สาวอิตาลีได้พิซซ่าไปนะครับ ขนมเต็มเลย มีผีปีศาจเฝ้าอยู่เยอะแยะไปหมดอุ้ยแล้วมีศพนอนอยู่นั้นด้วยแม่ปูเป้
ได้โอ้ยน่ากลัว
โอ้ย
นอนเป็นท่อนอยู่ตรงนี้เลย
โอ้ย เออ เฝ้าเป็นศพ บ้านนี้จัดใหญ่
อืม
จัดเต็ม
โอ้
คนนี้ก็ยืนเฝ้า
แล้วก็มีกรงอะไรก็ไม่รู้
พร้อมที่จะจับเด็กไง
ใช่จับเด็กใส่กรง
เออ มีปิกาจูด้วย <laughs> อะไรกันเนี่ย ปิกาจู ไม่รู้ว่าปิกาจูมา trick or treat หรือว่าเป็นเจ้าของบ้าน
เหมือนจะมา trick or treat แล้วเนี่ยเดินมาเอาขนมหรือเปล่าเนี่ย
มา เอาขนม อ๋อมาเอาขนม ปิกาจูมาเอาขนม
น่ารักมากเลยอ่ะ
<laughs> นึกว่าอยู่เฝ้าบ้าน มาเอาขนมเหมือนกัน
ไม่ใช่เขามาเดินเหมือนกันโอ้ขนมเยอะแยะเลย
นี่ไง นี่ลูกตาป่ะ
Oh my
โอ้
hamburger. I love this kind.
เอาเลย
ไม่หมดเลย
เออ หยิบให้หมด นี่แม่น้องเนย่าต้องขี่จักรยาน
ตามลูกค่ะ
มาขนขนม เพราะมันเยอะมาก
ขอซอนก็ไม่ให้กลัวยางแตก
อ้าว เราเจอเนลลี่อีกแล้วครับ เนลลี่ไปได้อะไรมาครับ <laughs> คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ วู้ฮู้เป็นภาษานกฮูกไง
เนลลี่เดินเร็วมากเลยอ่ะเนลลี่คือทั่วแล้วนะ
เออ บ้านนี้มีอะไรครับ
I'm collecting
อุ้ยระวังแมงมุมนะครับโอ้โหนี่หยิบกันไม่กลัวแมงมุม ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น อ้าวคนนี้หยิบแมงมุมเลยครับ ไม่มีกลัว เป็นกิจกรรมที่สนุกดีนะ
สนุกดี แล้วก็เหมือนแบบคนในหมู่บ้านก็ได้มาร่วมเล่นอะไรด้วยกันไง
มีแบบ มาแบบว่าได้เจอกันได้พูดคุยกันได้ร่วมสนุกกันนะ
เด็กๆก็ชอบ
หมู่บ้านไหนเล่นกันแบบนี้ลองคอมเมนต์มาให้ฟังหน่อย
หรือว่าถ้าใครอยู่หมู่บ้านเราช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าอยากให้หมู่บ้านเรามีบ้างอะ
เฮ้ยบ้านนี้
น้องงูเหรอ
งูของจริง
น้องอะค่ะ เดี๋ยวลอง
มีงูของจริงมาเฝ้าครับแม่ปูเป้
อุ้ยตกใจนี่งูจริงปะคะ
เอ้าก็เขาบอกว่าจริง
เพิ่งเห็นนะ
หายไปจะรู้ไหมครับเนี่ย
อ๋อไม่รู้หรอกค่ะ
ไม่รู้ แต่ไม่รู้จะมีใครกล้าเก็บไป
หายไปหลายตัวแล้วค่ะตอนนี้
จริงดิ แต่หมู่บ้านนี้งูหายหลายตัว ระวังให้ดี
They I get it
โอ้โห ดูผลประกอบการของเด็กๆสิครับ เยอะแยะไปหมด เจมม่า นี่น้อยไปเปล่า มีแค่นี้อ่ะเจมม่า อ๋อโอ้โหซ่อนไว้โอ้
Hey, you also have it ใช่ไหม
นับนับอ่ะลองเทมาดูดีกว่าเลยว่าเป็นไงบ้าง
เราก็ต้องจัดกองก่อนสิว่ายังไง
จัดกองจัดกอง
อันนี้กั้นเอาเขามือ
โอ้โหสมเป็นฮาโลวีน
โอเค
เอามือสองมือกั้น เทออกมา โอ้โห ผลประกอบการครับทุกท่าน โอ้โห โอ้โห เยอะมากโหนี่
เทอันนั้นมาด้วย
อุ้ยเฌอแตมยังไม่หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ข้างในจะมีของอ่ะเทออกมา
โอ้โห
เยอะมากออกมาด้วยอะ
เฌอแตมไปหยิบที่ชาร์จโทรศัพท์จากไหนมา
โทรศัพท์เลยแหละเธอแต่มีไอโฟนด้วย
ด้วยค่ะ
โอ้โหเยอะมากจริงๆ แต่ละคนได้ขนมกินกันเป็นปีๆเลย เราจะทำยังไงดี เราจะตัดสินยังไงดี นับเหรอ
โห
ให้เด็กๆนับเหรอ
มองด้วยตาก็พอจะรู้ว่าใครชนะนะเอาจริงถ้าทางจะเป็นเนย่า
เออถ้าทางนี้ย่าจะชนะนะมองด้วยสายตาเนี่ย
ชิมกินเลยได้ไหมคะ
หรือ
อ้าวทางนั้นเน้นกิน
ชิมกินเลยนะ
ได้กินไป
I want to eat this.
ต้องนับด้วยเหรอเนย่าชนะเราดูจากนี้เราก็รู้แล้ว
อันเนี้ยแปลกสุดเลยบ้านเนี้ยชอบ
เก๋มากเลยอะ
นะมีทั้งส้ม มีทั้ง
กล้วย
กล้วย เฌอแตมที่หยิบมานี่เฌอแตมชอบอันไหนมากที่สุดครับ ไหนเนลลี่มีอะไร อ๋ออันนี้
อันนี้อะไรอะคะขอดูหน่อย
ชอบอันนี้มากที่สุด
อ๋อไข่ดาวป๊อแปะ อันนี้เล่นสนุก
ชอบเลยค่ะมันตลกดี
เฌอแตมชอบกล้วย
ชอบ roller coaster
roller coaster
roller coaster
ส้ม
โอเคนี่ชอบอันนี้
อันนี้ชอบไข่ดาวเปาะแปะ
เด็กๆชอบกันไหมฮาโลวีน
ชอบชอบค่ะแต่มันร้อนเกิน
มันร้อนเกินนะ
และนี่คืออะไรอะคะที่เราเอามาไม่รู้เลยคืออะไร
เหมือนจะล่าเถียวเป้า
หมึกกรุบปะ
เออ ลองดูสิ ลองแกะกินสิ
แกะดูเลยก็ได้
What is
เจมม่ามีไหม
เจมม่ามีไหมเจมม่ามีไหม
ไม่มีค่ะ
เจมม่าไม่มี
ยังรู้อะไร What is it?
หมึกกรุบ
หมึกกรุบ
จริงเหรอ
เผ็ดแน่ๆเลย You go first. So spicy I can't even eat it. Just kidding, I can. Spicy.
อร่อยไหมอร่อย
Not that spicy.
ให้เนย่าเป็นหนูทดลอง
I can already feel the spicy.
อร่อยปะ อร่อยไหม
ซิมมากินไม่ไหว
โอ้โห
โอ้โห เนลลี่
อ่ะเดี๋ยวเราจะ
เนลลี่ทนไม่ไหว เนลลี่เอามาโชว์บ้าง
ใช่ สนุกมากเลยนะคะฮาโลวีนปีนี้นะ มีใครไปเล่นฮาโลวีนที่ไหนกันบ้างหรือเปล่า
ยังไม่จบ
<laughs> ยังไม่จบเหรอ จะจบตอนไหน
ยังไม่จบแกะให้หน่อย
เราจะ bye bye แล้วว่า
ค่ะ
มีใครไปเล่นฮาโลวีนที่ไหนบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ แล้วถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะ อย่าลืมกด
จริง
กระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์นะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ